สวัสดีครับเราขอนำท่านมาพบกับรายการไม่ปลดหนี้ครับผมพบกับคุณสุรานารี
สวัสดีค่ะคุณดีเจค่ะ คุณนานาขอร่วมจอยด้วยคนนะคะ
และก็นักร้องเข้ามายังรายการ
ผิดเพี้ยนขออภัยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสุก่อนนะคะ
เล่นเพลงแรงเลยนะจ๊ะ
เวียงเพ็ง ตอนนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกเองบ่มีไผจองเป็นเจ้าของร้องใจได้ตรง
ส่งกลิ่นละบวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมบ้านทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ
เป็นไงบ้างคุณสุรานารีนักร้อง
สวยมากเลยนะคะสวยแบบธรรมชาติคนเหนือจริงๆนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
กุหลาบเมืองไหนตัวดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวเพียงงามแล้ว
บ่ได้แต่งเติมซับส่งไว้ลวงให้ใครลงเชื่อปากบ่แดงแป้งบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้เถือดินสอ
คอมเมนต์หน่อยคุณสุ
นักร้องดังแน่นอนนะคะเสียงดีจริงๆนะคะ ไม่ใบ้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ
สุดยอดจริงๆ
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลย มาลูบเล้าไปพนม
ด้วยสาวชาวเพียงกลัวบอกจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียนักกลัวคำพ่อยอกลัวน้ำตาหล่อรินตัว
นักร้องคนที่ร้องอยู่ดังไหมคุณสุ
ต้องดังแน่นอนสิคะ
ถ้าไม่ดังล่ะ
เร่งวอลลุ่มเร่งวอลลุ่ม เปิดลำโพงให้ดังๆว้าวชาวเหนือ อย่าไปเชื่อเชียวน้องคำใจ เดี๋ยวจะต้องเจ็บจำใจได้เป็นเมืองใต้ผู้จะหลอกลวง
หากเพิ่นได้เฮาเพิ่นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วงหากหลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบัวบา จะร้องไม่ออกก็ตอนคุณดีเจภาคนี่แหละจ้า
นักร้องคนที่ร้องอยู่นี่จะเอฟติดชาร์ตไหม
ติดชาร์จแน่นอนค่ะคือชาร์จเบ็ดไม่หยุดประร้องเพลงทุกวันนี้ค่ะ
โอ้สุดยอด
จะร้องไม่ออกแล้วจ้า
หมู่ชาวเหนืออย่าไปเชื่อเชื่อหนอคำใช้
เดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตาย
เจ็บช้ำใจตา ยเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง
บ้านเมืองใต้ผู้ชายหลอกลวง
เป็นคงที่เอาน้ำตาไหลล่วงหากหลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงมันดังบัวบาน เล่นแซวก็ลืมเนื้อเลยคุณดีเจ
ครับวันนี้ถือว่าเต็มเอ็มกับนักร้องโดยเฉพาะนักร้องคนที่ร้องอยู่นี่สวยมากๆ
ค่ะขอบคุณนะคะรับไป5,000นะคะที่มาร่วมรายการนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ